สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การบรรยายเรื่อง สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นะครับ ซึ่งก็จะบรรยายโดยพี่ย้ง โดยที่พี่ย้งเนี่ยนะครับได้ทำการแบ่งเนื้อหานะครับในส่วนนี้ออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนแรกเนี่ยนะครับก็คือจะเน้นการ แก้สมการเป็นหลัก แล้วก็ส่วนที่2ครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็สำคัญทั้งสองส่วนเลย นะครับ สำหรับการบรรยายในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการบรรยายในส่วนที่1ก่อน ก็คือ พาทำในเรื่องของการแก้สมการอย่างเดียวก่อนนะครับยังไม่ ไปถึงในส่วนของโจทย์ปัญหา นะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าสนใจนะครับสื่อการสอนนี้ก็สามารถที่จะติดต่อพี่ย้งได้เลยนะครับตามอีเมลนะครับที่เห็นณตอนนี้เลยนะครับก็คือ yong.sompong นะครับ @gmail.com นะ ก็ลองเขียนเมลนะครับมาหาพี่ย้งดูก่อนนะครับแล้วพี่ย้งก็ จะตอบกลับนะครับทางอีเมลของเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับอีเมลทุกฉบับเลยนะครับที่น้องๆเขียนมานะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบถามทุกอย่าง นะครับก็เขียนมาเล่นกับพี่ย้งได้ นะครับ เอาละในต้นชั่วโมงนะครับในต้นชั่วโมงนี่นะครับพี่ย้งได้ทำการแจกเอกสาร ให้กับพวกเราแล้วนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของเนื้อหาประกอบการเรียนรู้ในการบรรยายครั้งนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นชุดตะลุยโจทย์นะครับฝึกแก้สมการอย่างที่บอกนะครับก็คือเป็นภาคแรกก่อน นะครับภาคแรกก่อน ซึ่งถ้าเราชำนาญในส่วนนี้แล้วเนี่ยนะครับ พอเราไปในส่วนของโจทย์ปัญหาเนี่ย พอเราตีโจทย์แตกปั๊บนะครับผูกสมการได้ ก็สบายแล้วคราวนี้ นะครับก็จะไม่ยากแล้ว เอาละนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ โดยเราจะพาทำ กันทีละข้อเลยนะครับก็คือทำไปพร้อมๆกันเลย มาดูข้อที่1กันเลยครับ ข้อที่1เลยนะครับเอาละมาเรา เดี๋ยวพี่ย้งขอเขียนโจทย์ก่อน นะครับขอเขียนโจทย์ก่อน โจทย์ข้อที่1นี้เขา เป็นอย่างนี้ครับ x ส่วน6ก่อนนะครับ x ส่วน6ลบด้วยเศษ1ส่วน3คูณอยู่กับ x ลบ1ส่วน2นี่นะแล้วก็เท่ากับ เศษ1ส่วน3คูณอยู่กับ2ส่วน5 ลบด้วย x ส่วน3เราจะไปกันแบบช้าๆนะครับ เรามาดูกันนะครับ สมการลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นสมการในรูปของเศษส่วนเห็นไหมครับ จะมีตัวส่วนที่ทำให้เราแบบค่อนข้างจะโอ้โหลำบากใจจริงไหม แก้ยังไงดีนะครับที่จะทำให้มันง่ายๆนะครับหลักการแก้สมการลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าพวกเราเนี่ยนะครับไปเจอโจทย์ลักษณะอย่างนี้เนี่ยสิ่งแรกเลยนะ จะต้องทำการกำจัดตัวส่วนก่อนเลยนะครับเวลาเจอเป็นเศษส่วนนะครับทำยังไงล่ะใช่ไหม เราลองสังเกตดูนะครับตอนนี้ตัวส่วนเนี่ยนะครับจะมี6และก็มีอะไรครับมี3นะตอนนี้นะครับมี6กับมี3วิธีการนะครับให้เราไปหาคอรนอครับ คอรนอนะฮะคอรนอก็คือคูณร่วมน้อยนะฮะของตัวส่วน ในที่นี้เนี่ย ก็คือใครครับ6กับ3เอาละการหาคอรนอเราก็มาเขียนลักษณะอย่างนี้ เอาใครหารครับพี่ย้งเอา3หารนะ เอา3ไปหาร3 1เป็น3 3 2เป็น6เรียบร้อย คอรนอครับเองครับก็จับคูณได้หมดเลย3คูณ1คูณ2เพราะฉะนั้น คอรนอในที่นี้ก็คือเท่าไหร่ครับ6ตอนนี้นะครับคอรนอของ3กับ6ตอนนี้เราได้ละก็คือ6นั่นเอง นำคอรนอที่ได้แหละครับไปคูณตลอดสมการเลย พี่ย้งจะเขียนเลยนะครับว่านำ6ครับ คูณตลอด คูณตลอดนะ เราจะเริ่มคูณเลยนะครับ คิดในใจนะครับลองดูนะ เอา6มาคูณ x ส่วน6ก่อน6คูณ x ส่วน6เห็นไหมครับตัวส่วนมี6อยู่แล้ว เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่กลัวเรางง6คูณนะฮะพี่ย้งเขียนเลย x ส่วน6ปึ๊บ ลบด้วย6คูณ เศษ1ส่วน3นี่ครับคำว่าคูณตลอดคืออย่างนี้นะฮะ x ลบด้วยเศษ1ส่วน2เห็นไหมฮะ เท่ากับ เอา6คูณครับ เศษ1ส่วน3นี่ข้างในกันนี้ก็เป็น2ส่วน5นะ ลบด้วย x ส่วน3 ปึ๊บเป็นอย่างนี้แล้วครับ ทันนะฮะ จากนั้นเราก็เริ่มตัดครับนี่6ตัดซะเลย อ้าวตัดอีกครับ3 1 3 3 2เป็น6นี่ เรียบร้อย3 1 3 3 2เป็น6ตัดไปอีก ทันนะครับ ไม่เร็วเกินไปนะ ต่อนะฮะจากนั้น เหลือเท่านี้ครับ x ลบ2คูณอยู่กับ x ลบ เศษ1ส่วน2เท่ากับ2คูณอยู่กับ2ส่วน5ลบด้วย x ส่วน3เหลือเท่านี้ทันนะ เห็นไหมครับว่าสมการมันจะเริ่มง่ายขึ้นละ ตัวส่วนมันเริ่มหายไปทีนิดเห็นไหมครับ จากนั้นทำยังไงครับเราก็ทำการนี่ครับกระจายเข้าไป เอาละเราจะเริ่มกระจายแล้วนะครับ นี่ครับกระจายเข้าไป เพราะฉะนั้นออกมาเป็นรูปนี้นะครับ x ลบ เวลากระจายตรงนี้ต้องเอาไปทั้งก้อนนะ จริงไหมครับลบ2คูณ x ได้ลบ 2x ลบคูณลบเป็นบวก2คูณ1ส่วน2ตัดเลยนะครับเหลือ1ต่อนะเท่ากับ2ตัวนี้เข้าไปคูณอีกครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าการคูณเศษส่วนการคูณ